ถ้ำหลวงงดงาม ลือนามหอมกระเทียม ลำไยรสเยี่ยม พระเจ้าเสลียมหวานเลิศล้ำ น้ำตกงามแท้ แช่หลวงงามตา บูชาพระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพระบาทสามยอด
สวัสดีเจ้า น้องจื้อเด็กหญิงนิชาพัฒน์นาคดี หรือฮ้องน้องสั้นๆว่าน้องกรีนก็ได้เจ้า
สวัสดีเจ้า น้องจื้อเด็กหญิงสรันพรแยกอินแต้หรือฮ้องน้องว่าน้องหนูดีก็ได้เจ้า
สวัสดีเจ้า น้องชื่อเด็กหญิงพิชยา เจบศรีเจ้า หรือฮ้องน้องว่าน้องปูยิ้มก็ได้เจ้า
โดยในวันนี้หมู่เฮาตึงสามคนจะได้ปามาแอ่วสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอบ้านโฮ่งนะเจ้า โดยเริ่มจากสถานที่แรกเลยนะเจ้าก็คือสถานที่ที่หมู่เฮาตึงสามคนยืนอยู่ณจุดๆนี้นะเจ้านั่นก็คือวัดดอยหลังถ้ำเจ้า ซึ่งวัดนี้นะเจ้าตั้งอยู่เลขที่หนึ่งเก้าสามหมู่หกบ้านศรีเจริญตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนเจ้า โดยในอดีตได้มีพระอริยสงฆ์มาปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้เจ้า
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาและมีถ้ำอยู่ตังลุ่ม มีบรรยากาศสงบร่มรื่นเจ้า
มีต้นไม้เป็นจำนวนมากเจ้า และมีสัตว์ป่านักขนาดเจ้า เช่น นกยูงและก็ไก่ป่าเจ้า
เดี๋ยวหมู่เฮาตึงสามคนนะเจ้าจะได้ปามาแอ่วสถานที่ท่องเที่ยวในวัดดอยหลังถ้ำแห่งนี้นะเจ้า ไปกันเลยเจ้า ตอนนี้เฮาก็มาถึงแล้วนะเจ้า หอปฏิบัติธรรมของวัดดอยหลังถ้ำแห่งนี้ ซึ่งเป็นหอปฏิบัติธรรมที่สวยงามเหมือนไข ซึ่งนักเรียนหรือว่าญาติโยมสามารถมานั่งปฏิบัติธรรมตังในได้ตัวเจ้า
และตังหลังนะเจ้ามีจุดชมวิวที่สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูกันเลยเจ้า และด้านหลังมีจุดชมวิวที่สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูกันเลยนะเจ้า
และตังหลังนี้นะเจ้าก็เป็นรูปภาพกิจกรรมต่างๆนะเจ้าที่ตังวัดเนี่ยได้จัดขึ้นในแต่ละปีนะเจ้าเจิญชมได้เลยเจ้า เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปดูเจดีย์ที่เก่าแก่สวยงามประจำวัดดอยหลังถ้ำนี้เจ้า ไปมาเลยเจ้า
When you walked into the room, I couldn't keep my eyes off of you. With you.
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะเจ้า สถานที่ที่สองที่เราจะพามาแนะนำเจ้า นั่นก็คือตังรถไฟสายเก่าเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้าเราก็จะมาฟังประวัติเกี่ยวกับตังรถไฟสายเก่าก่อนนะเจ้า และนี่ก็คือประวัติของตังรถไฟสายเก่านะเจ้า
ตังรถไฟสายเก่า ตั้งอยู่ที่หมู่หก ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนเจ้า
ในอดีตเป็นเส้นทางรถไฟสายเก่าใช้สำหรับบรรทุกไม้สักจากห้วยกานไปลงแม่น้ำปิงเพื่อล่องแพไปจังหวัดนครสวรรค์เพื่อแปรรูปต่อไปเจ้า
ซึ่งตางรถไฟสายเก่านี้มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี มีระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรเจ้า
และสำหรับสถานที่ที่สามนะเจ้าเฮาปามาแอ่ววัดดอยผาแต้นนะเจ้า ตั้งอยู่พื้นที่หมู่สองบ้านสันปูเลย ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนเจ้า
ซึ่งในอดีตครูบาเมืองแก้วเกจิอาจารย์สายปฏิบัติธรรมชื่อดังของอำเภอบ้านโฮ่ง เปิ้นได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้เห็นว่าเหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรมขนาดเจ้า
ซึ่งในอดีตหลังวันปี๋ใหม่ของกู้ปี๋ จะมีจาวบ้านมาแห่ขอฝนเจ้า
เพราะมีความเชื่อว่าดอยผาแต้นแห่งนี้เจ้า มีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ก็เลยทำให้ฝนตกเจ้า
ปัจจุบันมีท่าครูบาปั๋น พระนิพนธ์ ปัญญธโร เป็นเจ้าอาวาสเจ้า
บ้านโฮ่งเมืองแห่งความสุขเจ้า ตอนนี้น้องเขาอยู่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอำเภอบ้านโฮ่งเจ้า
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอำเภอบ้านโฮ่งตั้งอยู่หมู่สามบ้านป่าป่วยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนเจ้า
จุดเด่นของที่นี่ก็คือนกยูงนะเจ้า ช่วงที่เราจะหันนกยูงลำแพนได้สวยงามที่สุด ก็คือช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปนะเจ้า
เดี๋ยวน้องเขาขอตัวไปเล่นกับนกยูงก่อนนะเจ้า
หลังจากที่เราไปแอบกันมาแล้วนะเจ้าเราก็จะแวะมากินของกินล้ำๆที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกิโลเมตรที่สิบ บ้านศรีปทุมนั่นก็คือร้านของแม่น้องเองเจ้า ไปกันเลยเจ้า ไปแอ่วมาแล้วก็จะไปลืมมาแวะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกิโลเมตรที่สิบบ้านศรีปทุมตัวนะเจ้า ล้ำขนาดเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า